สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้บ่าวจักรตรีได้เป็นเมนู ตำสไบนางนะพี่น้องตำสไบนางใส่น้ำปลาร้านัวๆครับผม เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม ผักกับผักแกล้มกับมีผักกันจองครับผมผักสลัดผักบุ้งหน้าครับมาแซ่บๆมาเลยครับเป็นเมนูกับแกล้มเลยพี่น้องมื้อนี้ ตำเองครับใส่มะกอกนะครับนี่ ตำใส่ผักกันจองครับผม นัวมากครับผมขออนุญาตใส่มือให้พี่น้อง สบายนาง เด็ดคักครับพี่น้อง กับขั้นตอนลวกพี่น้องเข้ากันครับ ครับ ไงเลย มาครับมา กรอบเลยครับ มาครับมา ขั้นตอนลวกเนาะ หอมน้ำปลาร้าด้วยพี่น้องนัวๆครับ นี่เป็นผักบุ้งหน้านะครับน้องตัวน้อยๆครับ บุ้งธรรมศาสตร์เฮา กึดๆดีครับ แซ่บเด้อพี่น้องเมนู ตำสะใบายนางพี่น้อง รายการครับเมนู ตำสะใบายนางนะครับใส่มะกอกคลุก เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องแกมผักสลัดมาฝากพี่ตอนน้องในมื้อนี้นะครับ บ่ผิดหวังครับผมสำหรับเมนูตำสะใบายนางนะครับตำเองแซ่บเองครับผมเผ็ดเองครับผม ก็คลิปนี้นะครับกับประมาณนี้นะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องในมื้อนี้ส่งๆพี่น้อง ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เบาที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแล้วด้วยครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวจักรตรีสำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ